สวัสดีจ้าหนุ่มๆ
สวยมากเลยครับน้องแอน
โอ้โห เซ็กซี่มากเลยครับ
เราไม่คิดจะถอดอวดหุ่นแซ่บๆเพื่อนน้องแอนบ้างหรอถ้าใครยอมถอด น้องแอนเปย์ไม่อั้นเลยนะ
เพื่อนน้องแอนอะเดี๋ยวพี่
จัดให้จ้า เป็นไงครับ กล้ามแขนผมใหญ่ไหม
น้องแอนจ๊ะน้องแอนดูนี่ ไงให้พี่สักชื่อน้องแอนตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะ
โห วันแพ็คที่จริงใจ
ถอดขนาดนี้ ทั้งบ้านทั้งรถ เอาไปเลย
พี่ยอมขนาดนี้แล้วเนี่ย ไหนรางวัลล่ะจ๊ะ
เงินรางวัลเนี่ย มาแน่
มาเอาที่บ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องแอนจะส่ง location ไปให้ในแชท
จ้าจ้าให้พี่ไปหาวันไหนน้องแอนบอกได้เลยนะ
เจอตัวแกสักทีนะ
ดูเอ้ยเล่นหอดหมดแบบเนี้ย คนอื่นก็แพ้สิวะ เซ็ง
นั่นดิ ไอ้มิ้งเอาไปกินอีกละ ฉันยังไม่ทันได้เบ่งกล้ามให้มันสุดเลยนะเว้ยโถ่เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สู้ไม่ได้ก็อย่าพาดิวะ สงสัยน้องแอนเขาไม่ชอบไก่อ่อนหน้าจืด
เอา
กับไก่แก่หน้าเหี่ยววะ
อ้าวไอ้มิง นี่มันปากปีจอนี่หว่า
เสียดายก็แต่น้องแอนนั่นแหละโหเงินถุงเงินถัง ไอ้มิงอ่ะเหมือนหนูตกถังข้าวสารเลยเว้ย โถ
คอยดูนะ ไอ้หนูตัวนี้แหละ จะแอบกินเงินของพวกมัน ให้คุมจะพุงแตกเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย ถึงเราจะทำอาชีพ entertain ผู้หญิงเพื่อแลกเงิน แต่ก็ควรจะเอาแต่พอดี เท่าที่เขาเต็มใจ ไม่ใช่ปอกลอกเขาจะหมดตัวนะเว้ย
ระวังนะเว้ยไอ้มิง โลภมากลาภหายนะเว้ย
หุบปาก
นี่ เออมีควายดู
พี่มิงคะ พี่มิง พี่มิ้ง
ว่าไงจ๊ะน้องแอน
เหม่ออะไรอยู่คะ หนูเรียกตั้งนาน
อ๋อ พอดีว่า พี่มองความสวยของน้องแอนจนเคลิ้มไปเลยไงจ๊ะ
ปากหวานแบบนี้เนี่ย อยากได้อะไรเหรอคะ
ก็แล้วแต่ว่าน้องแอนเนี่ย จะใจดีให้อะไรกับพี่มิ้งอะจ๊ะ
เดี๋ยวสิคะ หนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วเราค่อยมาต่อกันนะ
ได้สิจ๊ะแต่ อย่าไปนานนะ คิดถึง
ค่ะ
โคตรรวยเลยว่ะ โอ้ โห หลายตังค์แน่เลย วางเรี่ยราดแบบเนี้ย เอาไปมันก็ไม่รู้ตัวหรอก ใครมาวะ
สวัสดีค่ะคุณแอน อ้าว ไม่ใช่คุณแอนนี่ คุณแอนอยู่ไหมคะ
มีอะไรเหรอครับ พอดีว่า คุณแอนออกไปข้างนอกอ่ะ
อ๋อถ้างั้นฉันขอตัวนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวครับ โหกว่าคุณแอนจะกลับมาก็น่าจะค่ำเลยอ่ะ ไอ้ของนั่นน่ะ ให้ใครเซ็นแทนได้ไหม
ได้เฉพาะคนในครอบครัว พ่อแม่หรือไม่ก็สามีค่ะ
ผมนี่แหละครับสามีคุณแอน มา ให้เซ็นตรงไหนเดี๋ยวผมเซ็นเอง
อ๋อค่ะได้ค่ะ เซ็นตรงนี้นะคะ
ครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอา เรียบร้อยก็ไปสิยืนทำไมเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ
ดูหน่อยสิ ดูหน่อยสิ เฮ้ย มาแค่วันเดียว ได้เงินฟรีๆเลยเหรอวะ ถ้าเกิดว่าเรากลับก่อน น้องแอนจะสงสัยเราไหมวะเนี่ย เอ๊ะแต่ไม่ต้องห่วงแล้วนะ ตอนนี้มันก็หลงเราหัวปักหัวปั๊มอยู่แล้วนี่หว่า ถ้ามันถามเราก็แค่บอกว่าไม่รู้เรื่องแค่นี้ก็จบ เรานี่ฉลาดจริงเลย ไปแล้ว รวยแล้วเว้ยไอ้มิง แต่ไม่ได้ เงินนี้จะซื้อตั๋วเดี๋ยวต่างประเทศดีกว่ากูไปแล้วไปแล้ว
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ
คิดว่าขโมยเงินคนอื่น แล้วจะหนีไปง่ายๆหรอพี่หมี
น้องแอนจ้าคือพี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจอะจ้ะ
เลิกได้ละขี้เกียจฟัง อ๋อ แล้วอีกอย่าง ฉันไม่ได้ชื่อแอนนะ ฉันชื่อจ๋าหยะ ขอบคุณค่ะ ป้าแอน
เดี๋ยวนะ อันนี้จ๋า คนนี้ป้าแอน แล้วนี่เงินของใครอ่ะ มันเรื่องบ้าอะไรวะ
งงมันไก่ตาแตกเลยละสิ จะบอกให้อาบุญนะ ฉันแอน แม่ของหวาน ผู้หญิงที่แกหลอกให้รักแล้วเอาเงินไปจนหมดตัวยังไงล่ะแกจำได้ไหมไอ้มิง
แม่ของหวานเหรอ หวานจ้ะ พี่รักหวานนะ พี่สัญญาว่าถ้าธุรกิจของพี่ไปได้ดี พี่จะมาขอหวานแต่งงาน และเราสองคนก็สร้างอนาคตไปด้วยกันนะ
หนูก็รักพี่มิงนะคะ หนูจะรอนะคะ
ได้จ้ะ แต่ว่าตอนนี้ แค่เงินของพี่มันไม่พอนะสิ หวาน สนใจมาลงทุนกับพี่ไหม นี่ถ้าหวานลงทุนกับพี่ ยิ่งเรารวยไวเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีเงินมาสร้างครอบครัวไปด้วยกันไงจ๊ะ
พี่มิง แต่หนูก็มีไม่เยอะนะสิคะ
ไม่เป็นไรหรอกหวาน ธุรกิจก็อย่างเงี้ยแหละ หวานก็ลงทั้งหมดเลยนะที่เหลือเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ก็ได้ค่ะ
รักหวานนะ
หนูก็รักพี่ค่ะ
หวาน พี่ขออีก100,000นะมันใกล้สำเร็จแล้วอะนะ
สำเร็จบ้าเลยล่ะพี่มิ้ง หนูหมดไปเป็นล้าน แล้วเมื่อไหร่พี่จะได้กำไรล่ะคะ หนูยอมไปกู้หนี้นอกระบบ เอาบ้านไปจำนอง หนูทำทุกอย่างเพื่อเอาเงินมาให้พี่ ตอนเนี้ยแม้แต่บาทเดียว หนูก็ไม่มีแล้ว
อะไรนะ หวานไม่มีเงิน ถ้าหวานไม่มีเงินแบบนี้ หวานจะมีประโยชน์อะไรวะ เราเลิกกันเถอะ
ไม่นะพี่มิ้ง พี่มิ้ง อย่าเลิกกับหนูเลยนะ หนูขอร้องอะ ในพี่บอกว่าเราจะสร้างครอบครัวด้วยกันไงคะนะนะ
นี่น้ำหวาน พี่จะบอกอะไรไว้ให้นะ ชีวิตของคนเรามันขับเคลื่อนด้วยเงิน หวานเรือแต่ตัวแบบนี้ จะหวังอะไรอีกวะ ปล่อยให้พี่ได้ไปหาคนที่เขาพร้อม แล้วมีให้พี่มากกว่าหวานแล้วกัน
ไม่ พี่มิ้ง ถ้าพี่ทิ้งหนูไป หนูจะให้พี่ดู
ได้ จะทำอะไรก็ทำนะ หวานไม่ได้มีความหมายอะไรกับพี่อยู่แล้วจะก็รีบแล้วกันนะจะได้ไม่ทรมาน
ไม่นะพี่มิงกลับมาก่อนพี่มิง ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว
แกทำลายชีวิตลูกสาวฉัน ลูกสาวฉันต้องหมดตัวแล้วก็ตอมใจจนคิดสั้นเพราะแก แกต้องรับผิดชอบในสิ่งชั่วชั่วที่แกทำ
พูดเรื่องบ้าอะไร กูไม่ผิดอีหวานมันโง่เองใช้มันทำล่ะ
ฉันไม่ได้โง่ ฉันแค่รักผิดคน คนชั่วอย่างแกอะไม่คู่ควรกับความรักของฉันหรอก
หวานยังไม่เหรอ นี่ พวกแกรวมหัวปั่นหัวอะไรใช่วะ
ฉันไม่ยอมง่ายๆหรอกถ้ายังไม่ได้แก้แค้นคนอย่างแก แล้วก็ทวงเงินของทุกคนที่แกไปหลอกออกมา
หวาน แล้วลูกจะทำอะไรอ่ะ ลูกอย่าทำแบบนี้นะ ถ้าไม่มีลูกแล้วแม่จะอยู่ยังไง
แม่ หนูไม่เหลืออะไรแล้ว ไอพี่มิงมาหลอกหนู มาหลอกเอาเงินหนูเอาทุกอย่างของหนูไปหมดแล้วหนูไม่เหลือเลย
แต่หนูยังมีแม่ ชีวิตหนูมีค่ามากกว่าผู้ชายเร็วๆคนนั้น หนูอย่าเอาตัวเองมาแลกแบบนี้เลย แม่สัญญา แม่จะเอาเงิน และของทุกอย่างกลับคืนมาให้ได้ สู้ไปกับแม่นะ อย่ายอมแพ้นะลูก อยู่กับแม่นะ
อ๋อเหรอ <laughs> เดี๋ยวว่าแกสองคนเนี่ยจะทำอะไรฉันได้ ไม่มีวัน
ก็วันนี้ไงล่ะ นี่ไง คุณไหม เอกสารที่แกเซ็นรับแทนเพราะแกโลภอยากได้เงินจนแกไม่อ่านเอง
ทุกอย่างอ่ะมันเป็นแผนของแม่ฉันเอง ตอนนี้แกติดหนี้หลายล้านเลยนะเพราะว่าฉันทบต้นทบดอกทุกบาททุกสตางค์ที่แกหลอกฉันไป
ไม่จริงอ่ะเอามานี่ ไม่มีวันหรอก ไม่มีวันหรอก
ถึงแกจะฉีกจนเละ มันก็ไม่ช่วยอะไรหรอก เพราะถึงยังไงแกก็ต้องใช้หนี้จน ฉันเร่งเวรกรรมให้ตามทันแกละ วันนี้แหละที่แกต้องชดใช้ให้กับลูกสาวฉัน
น่าสมเพช ทีนี้แกเข้าใจหรือยัง ว่าคนที่มันโดนหลอกโดนหักหลังจนไม่เหลืออะไรมันเป็นยังไง แกจะไม่กล้าไปทำแบบนี้กับใคร
หวานหวาน พี่ขอโทษนะพี่ นี่ไงเงินเอาคืนเลยนะ นะ
เงินแล้วก็ของพวกนั้นที่แกหยิบไปอ่ะ ทั้งหมดมันคือของปลอม
แล้วก็อย่าลืมใช้หนี้ให้ตรงเวลาด้วยนะ ไอ้ลูกหนี้นั่น ไปเถอะแม่
เฮ้ยของปลอมจริงด้วย เฮ้ย ไม่จริง กูต้องมาจบแบบนี้เหรอวะ โถ่ไอ้